สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนสระตัวใหม่กันนะคะ คือสระอือ สระอือประกอบไปด้วยรูปสระคือพินทุอิ พินทุอิบวกกับฟันหนู พินทุอินักเรียนเคยเห็นแล้วคือสระอินะคะ บวกกับฟันหนู ฟันหนูจะเป็นขีดสองขีด อันนี้รูปสระเรียกว่าฟันหนูนะคะ พินทุอิบวกกับฟันหนู อ่านออกเป็นเสียงอือค่ะ อือเป็นสระเสียงยาวนะคะ สามารถลากเสียงได้ยาวอือยาวเลย มีเสียงคู่กับสระอึเสียงสั้น อือเสียงยาว สระอือจะอยู่บนพยัญชนะนะคะ อยู่ข้างบนนะคะ สระอิหรือสระอือ ข้างหน้าและข้างหลังอย่าเขียนเลยตัวพยัญชนะนะคะ เขียนอยู่พอดีอยู่ข้างบนพยัญชนะ เราจะเริ่มอ่านกันเลยนะคะ ดอ อือ ดือ สระอือจะแปลกกว่าตัวอื่นนะคะ สระอือเมื่อไม่มีตัวสะกดนะคะ เป็นแม่กอกา เวลาเขียนจะต้องเอาออ่างไปใส่ไว้ข้างหลังด้วยอีกหนึ่งตัวนะคะ เฉพาะสระอือนะคะ นอกจากมีพินทุอิกับฟันหนูอยู่ข้างบนแล้วนะคะ มีตัวออ่างอยู่ข้างหลังค่ะ แล้วอ่านออกเสียงว่าอือ ถ้าตราบใดเมื่อมีตัวสะกดเมื่อไรออ่างจะหายไปนะคะ เหลือเพียงพินทุอิกับ ฟันหนูข้างบนเท่านั้นนะที่เรียกว่าสระอือ ตัวนี้อ่านว่าดอ อือ ดือ อ อือ อือ จอ อือ จือ ชอ อือ ชื่อ สอ อือ สือ ถอ อือ ถือ รอ อือ รือ คอ อือ คือ ตอ อือ ตือ หอ อือ หือ กอ อือ กือ มอ อือ มือ ผอ อือ หือ ยอ อือ ยือ บอ อือ บือ รอ อือ รือ หอ อือ หือ หอ อา หา รอ อือ รือ หา รือ ตอ อา ตา จอ อือ จือ ตา จือ ชื่อคนนะคะ สอ อะ สะ ดอ อือ ดือ สะดือ มอ อือ มือ ถอ อือ ถือ มือถือ อ อือ อือ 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 อือ อ อันนี้นักเรียนดู ออ่างตัวแรกคือพยัญชนะต้น ผสมกับสระอือนะข้างบนเนะออ่างหลังนี่อ่านว่าออืออือ ออ่างตัวที่สามนี่คือพยัญชนะต้นสีน้ำเงิน ออ่างตัวที่สี่คือสระอนะคะเพราะฉะนั้น อันนี้มีสองพยางค์คือออืออือหนึ่งพยางค์และออออีกหนึ่งพยางค์นะคะแบ่งเป็นสองพยางค์รวมกันเป็นอืออออ่างแต่ละตัวทำหน้าที่ต่างกันนะคะอืออนะคะ ถออือถือ มออามา ถือมา กอ รออะกระกอไก่ควบรอเรือค่ะกอรออะกระ บออือบือ กระบือหมายถึงควายนะคะ ชออือชือ ไม้เอกชื่ออันนี้นักเรียนเจอบ่อยนะคะต้องจำด้วยนะชออือชือไม้เอกชื่อนะคะดออีดี ชื่อดี ทออือทือ ไม้เอกทื่อ ชออือชือ ไม้เอกชื่อ สออือสือ ไม้เอกสือ ยออือยือ ไม้โทยื้อ มออือมือ ไม้โทมือ บออือบือ ไม้โทบื้อ ซออือซือ ไม้โทซื้อ รออือรือ ไม้โทรื้อ ดออือดือ ไม้โทดื้อนะคะ ดื้อตัวสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้สระอือก็เรียนเพียงเท่านี้หลังจากอ่านตัวนี้ไปแล้วเหมือนเดิม ไปอ่านในหนังสือเล่มเล็ก ๆ ที่ครูทำให้ แล้วก็หัดคัด หัดเขียน เขียนตามคำบอกนะคะ สวัสดีค่ะ